สวัสดีครับโนริอี Channel ครับ
เย้วันนี้น้องโนริมาทำอะไรครับ
มารีวิวลูกโป่งน้ำ
ไหนโชว์หน่อยลูกโป่งน้ำเป็นยังไง นี่อันละกี่บาทครับเนี่ยอันละกี่บาท
แล้วใส่ อันนี้หนึ่งบาทเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
อันนี้สิบห้าบาท
อะไรนะกี่บาทนะ
สิบห้าบาท นี่แพงมาก
โอ้ยสิบห้าบาทนะไหนเอามาดูหน่อยสิ อ๋อเป็นอย่างนี้นะ
ใส่น้ำก็จะเป็นแบบแบบนี้
อะไรลองแกะอันนี้ให้เพื่อนๆดูซิว่าข้างในเป็นยังไง อ่ะแกะ
หนูจะแกะให้ดู
โอเคไหนข้างในโชว์หน่อย
เอ้ยหล่นหล่น
เอามา ข้างในเป็นยังไง
ก็ สวยเหมือนดอกไม้เลย
โอ้เป็นลูกโป่งหลายๆสีอย่างนี้ใช่ไหมคร
ใช่เป็นัสีเหลืองสีน้ำเงินสีอะไรต่างๆ
บ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
ไปเล่นกันเลย
ยังไงทำยังไงเล่นให้เพื่อนๆดูซิทำยังไงครับ โอเค ต่อได้ไหม
ต่อได้
อ่ะน้องโนริต่อให้ดูหน่อยนะ
คือแบบนี้
หืม
แล้วก็เปิดน้ำ
เอาไปเปิดน้ำไปเปิดน้ำแล้วมันจะเป็นยังไง เอามาดูมาดูมาดู
อู้
หุยเป็นยังไงเนี่ย มันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นเหรอครับ
ใช่ ดูดิ ยังตึง
เด้งดึง
ยังดึงเลย น้ำเข้าไปข้างใน
อืม ว้าย อ๋อ พอลูกโป่งมันน้ำมันเต็มแล้วมันก็จะหลุดออกมาใช่ไหมนี่ไง แล้วอันนี้เอาไปทำอะไรได้เนี่ย เนี่ยเขียวๆเนี่ยเอาไปทำอะไรได้
ก็รดน้ำต้นไม้
ก็หรอ
ใช่
ครับตอนนี้โนริเล่นเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วต่อไปโนริจะมารีวิวให้ดูอีกใช่ไหม
ใช่ ถ้าอยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์ล่างๆใต้คลิปนี้เลยนะครับ
โอเค โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อ่า โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย